ท้องฟ้ากว้างใหญ่ มีเธอมีฉัน มองอาทิตย์ตกด้วยกัน แล้วกลับรังนอน สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง มาเจอกับครูอิ๋วอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะเด็กๆค่ะ เด็กๆจ๋า วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เด็กๆเตรียมหนังสือกันหรือยังเอ่ย เตรียมแล้วใช่ไหมคะ ก่อนเข้าเรื่องค่ะ วันนี้นะคะ เรามาดูตัวเลขหนึ่งถึงเก้า นะคะ เป็นตัวเลขไทยนะคะลูก เป็นตัวเลขไทยกันนะคะ เด็กๆอาจจะงงค่ะ ตัวเลขไทย ไม่งงค่ะลูกค้า เพราะว่าเราเรียนแล้วค่ะ เด็กๆจ๋า ผมไม่นับทั้งหมดแล้วค่ะ เพราะเด็กๆเรียนแล้ว เด็กๆจำได้แล้วนะคะ ทบทวนบางตัวดีกว่าค่ะ เด็กๆจ๋า ปริศนาของครูอิ๋ววันนี้นะคะ เขียนตัวเลขไทยในอากาศ เอ๊ะ ยังไงนะ เพราะฉะนั้นอะไรสำคัญคะตอนนี้ ตาค่ะ สายตาสำคัญมากเลย เดี๋ยวครูจะใช้นิ้วมหัศจรรย์นิ้วนี้นะคะ เด็กๆเอาขึ้นมาพร้อมครูเลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราเขียนไปพร้อมๆกัน แล้วเราจะตอบดังๆลั่นบ้านเลยว่าตัวเลขนี้เป็นตัวเลขอะไรนะคะ พร้อมแล้วนั่งตัวตรง อ่ะ ดูค่ะเด็กๆค่ะ ดูนิ้วมหัศจรรย์ของครูไว้ดีนะคะ ว่าครูจะม้วนหัวเป็นยังไง แล้วเขียนเป็นตัวเลขอะไร พร้อมตอบแล้ว พร้อมดูแล้วตาค่ะ สายตาค่ะ ดูนะคะ เริ่มแล้วนะ ไปอย่างช้าๆนะคะ ม้วนหัวสักสองครั้งหนึ่ง ขึ้น ทันไหมคะ เป็นตัวเลขอะไรคะ โอ้ยมีคนตอบแล้วค่ะว่าเลขสามเก่งจังเลย ปรบมือเลยค่ะ เลขสามนะคะ เด็กๆจ๋า เลขสามแล้วเราหยิบของจำนวนกี่ชิ้นนะลูก กี่ชิ้นคะ กี่ชิ้น สามชิ้น ขอบคุณค่ะ เก่งจริงๆเลย เห็นไหมคะ ลูกวิวบอกแล้วว่าทบทวนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สามชิ้นนะคะ ดูค่ะ เลขสามเหมือนที่เขียนในอากาศเมื่อกี้ไหมคะ เหมือนไหมตามทันไหมคะ คุณบอกแล้วว่าสายตาต้องแม่นด้วยนะคะ เพราะว่านี่คือการทบทวนเด็กๆรู้แล้ว เด็กๆรู้จักแล้วนะคะ เอาอีกตัวหนึ่งดีกว่าค่ะ เอาอีกตัวเลขตัวหนึ่งดีกว่าค่ะ เผื่อใครไม่ทันเมื่อกี้ ติ๊กตอก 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 พร้อมยังนั่งตัวตรงเลยค่ะ ดูนิ้วมหัศจรรย์นิ้วนี้นะคะ ว่าเขียนตัวเลขเป็นตัวเลขอะไร ดูดีๆ จะทำแค่ครั้งเดียว เลขอะไรคะ ตัวเลขอะไรคะ โอ้ยมีคนตอบถูกด้วยดีใจชื่นใจจริงๆขอบคุณค่ะตัวเลขหนึ่งใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นครูหยิบสิ่งของกี่ชิ้นคะลูกหนึ่งชิ้นนะคะ โอ้ยเป็นลมแล้ว เป็นลมแล้วตกใจเด็กๆแน่เลยตั้งได้ไหมคะหนึ่งชิ้นนะคะนี่คือเลขหนึ่งนั่นเองค่ะเห็นไหมคะบอกแล้วว่าลูกๆของครูเนี่ยเก่ง เชื่อมั่นอย่างนี้นะคะท่านผู้ปกครองขาครูเชื่อมั่นอย่างนี้ว่าลูกของเราเก่งแล้วนะคะ เราเสริมด้วยกันค่ะ นะคะจุดประสงค์เดียวกันบอกแล้วบอกเสมอเลยเด็กๆจ้าดูหนังสือเล่มนี้นะคะผู้ปกครองคะดูให้เด็กๆด้วยนะคะเปิดไปพร้อมกับครูเลยดีกว่าค่ะแบบฝึกหัดถัดไปหน้าไหนนะ มีคนส่งการบ้านมาแล้วทำงานมาโอ้ยสวยมากเลยค่ะชื่นใจเห็นงานแล้วหายเหนื่อยเลยค่ะเห็นงานเด็กๆแล้วหายเหนื่อยเลยนะคะขอบคุณท่านผู้ปกครองด้วยนะคะเด็กๆจ้าดูหน้าที่หกกับหน้าที่เจ็ด หกกับเจ็ดหน้านี้เลยค่ะดูค่ะ โอ้ยมีทีวีด้วยมีไฟฉายมีหม้อมีลูกปิงปองมีหรือว่าลูกเทนนิสอะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยค่ะเขาบอกว่าให้นับภาพ และเขียนวงกลมล้อมรอบเหมือนเดิมเลยนะคะจำนวนที่ถูกต้องนะคะสมมุติเด็กๆนับทีวีค่ะเด็กๆจ๋าเหมือนที่ครูทบทวนไปเมื่อกี้เลยทีวีนะคะนับทีวีไปพร้อมครูเลยดีกว่าค่ะมองเห็นไหมคะฝั่งนี้ฝั่งนี้ดีกว่าเนาะ อ่าทีวีค่ะทีวีดูว่าทีมีทีวีกี่เครื่องนะคะมือไปบังแน่เลยอ่าดูเด็กๆดูในหนังสือของลูกนะคะ หนึ่งนับพร้อมครูให้เสียงดังเลยนะคะสองสามสี่มีทีวีกี่เครื่องคะสี่เครื่องนะคะมาดูค่ะทีวีอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเราหาเลขสี่ให้เจอค่ะเลขสี่เป็นแบบไหนนะครูอิ๋วเลขสี่แบบไหนนะคะ เลขสี่แบบนี้ค่ะเลขสี่ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องวงกลมที่เลขสี่ดูค่ะเลขสี่อยู่ตรงไหนวงกลมล้อมรอบซะเลยนะคะเด็กๆเข้าใจแล้วครูเชื่อว่าเด็กๆเก่งนะคะอ่ะเด็กๆจ้าดูหน้าที่ต่อไปเลยหน้าที่เจ็ดนะคะหน้าที่เจ็ดเนาะ นับภาพและเขียนวงกลมล้อมรอบเช่นเดิมนะคะเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยมีนาฬิกามีหลอดไฟมีหัวไฟตั้งโต๊ะอ่า ดูค่ะเรามานับโทรศัพท์กันดีกว่ามีโทรศัพท์มาด้วยนะคะดูค่ะว่ามีโทรศัพท์กี่เครื่องนะคะหนึ่ง มีอีกไหม สองเด็กๆช่วยดูด้วยนะเผื่อคุณลุงนะคะหนึ่งสองมีสองเครื่องเด็กๆมาดูข้างล่างค่ะดูข้างล่างค่ะเห็นไหมคะภาพโทรศัพท์อยู่ตรงนี้นับได้สองใช่ไหมลูกหาเลขสองดีกว่าค่ะเลขสองอยู่ไหนอะครูอิ๋วเลขสองอยู่นี่นี่ใช่เลขสองไหมคะใช่แล้วค่ะเลขสองอยู่ลักษณะแบบนี้นี่คือเลขสองเด็กๆก็มาหาเลขสองให้เจอนะคะว่าอันไหนคือเลขสองแล้วก็วงกลมเขาซะเลยเด็กๆทำได้ค่ะเด็กๆเก่งแล้ว มีระบายสีมาด้วยสวยงามมากๆเลยนะคะก็บอกแล้วว่าใครระบายสีจำแนกมาให้เห็นชัดเจนเก่งมากๆเลยค่ะเป็นการฝึกฝนนะคะลูกเป็นการฝึกไปในตัวการบ้านสองหน้านะคะถ่ายภาพส่งมาเช่นเดิมเชื้อโรคร้ายหมดไปเมื่อไหร่เรามาเจอในห้องกันสักทีนะคะเด็กๆคะไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ